Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2021 ซีรีส์ ปัญญาแห่งการให้ด้วยใจกว้างขวาง วันที่ 3 การให้นำไปสู่การทวีคูณ พระเจ้าอวยพรเราเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่แสนดี พระองค์ทรงรักเราและต้องการให้เราเจริญรุ่งเรือง แต่พระองค์ก็ทรงมีเหตุผลในการอวยพรเราอย่างเหลือล้นเช่นเดียวกัน นั่นคือ พระองค์ทรงมีแผนการ คือการอวยพรเราเพื่อให้เราอวยพรผู้อื่นต่อไป เมื่อเรามีใจแห่งการให้ พระเจ้าก็จะทรงประทานให้เรามากขึ้น เพื่อเราจะได้ให้ผู้อื่นมากขึ้น ให้เรามาดูพระธรรม2โครินธ์ที่เปาโลได้เขียนเอาไว้ เกี่ยวกับการหว่านและการเก็บเกี่ยว ซึ่งอธิบายถึงพระสติปัญญาของพระเจ้าในการทำให้พระคุณของพระองค์นั้นจำเริญขึ้นและไหลผ่านชีวิตของเรา เปาโลได้ใช้ภาพเปรียบเทียบของการเกษตรในการอธิบายถึงเบื้องหลังของหลักการนี้ 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 9 ถึง 11 ตามที่เขียนไว้ว่า เขาแจกจ่าย เขาให้แก่บรรดาคนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจและพระองค์ผู้ประทานเมล็ดพืชแก่คนที่หว่าน และอาหารแก่คนที่กิน ก็จะประทานเมล็ดพืชแก่พวกท่าน และจะทรงเพิ่มพูนเมล็ดพืชของท่าน ทั้งจะทรงให้การเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมของท่านเจริญขึ้น โดยทรงให้ท่านทั้งหลายมั่งคั่งขึ้นในทุกสิ่ง เพื่อบริจาคด้วยใจกว้างขวางอยู่เสมอ และจะทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้าผ่านเรา พระองค์ทรงมอบเมล็ดพืชให้แก่ผู้หว่าน เมล็ดพืชนี้ถือเป็นทรัพยากรของชาวสวนชาวไร่หากเปรียบเทียบคำอุปมานี้ในฝ่ายจิตวิญญาณแล้วล่ะก็ นั่นหมายถึงเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เรา ชาวไร่ผู้นั้นมีส่วนในเมล็ดและผลที่เก็บเกี่ยวได้มา และอบขนมปังจากเมล็ดอันเป็นผลผลิตเหล่านั้น เขาไม่เพียงดูแลตนเองและครอบครัวผ่านเมล็ดพืชที่ได้รับ แต่เขายังเก็บสะสมเมล็ดพืชเอาไว้อีกด้วย ชาวไร่ผู้นั้นจำเป็นจะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับเมล็ดพืชเหล่านั้น เขาควรจะสร้างยุ้งฉางที่ใหญ่โตขึ้นเพื่อเก็บเมล็ดพืชไว้ทั้งหมด หรือเขาควรจะปลูกเมล็ดพืชลงดินเพื่อให้มันงอกเงยทวีคูณต่อไป เปาโลได้เขียนถึงการเพิ่มพูนของเมล็ดพืชเพื่อที่การเก็บเกี่ยวจะมีมากขึ้นในบริบทของการให้ด้วยใจกว้างขวางแล้วนั้น นี่คือการเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมที่จำเริญขึ้น เราสามารถมองเห็นหลักการได้จากตรงนี้ว่า พระเจ้าทรงต้องการอวยพรชีวิตของเราทั้งในด้านจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์ และวัตถุสิ่งของ หรือที่เปาโลบอกในข้อ 11 ว่า พระเจ้าจะทำให้เรามั่งคั่งขึ้นในทุกสิ่ง ทำไมนะหรือ ก็เพื่อที่เราจะมีใจกว้างขวางอยู่เสมอ 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อ 6-8 นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อยคนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มากแต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดีและพระเจ้าสามารถประทานพรทุกอย่างแก่ท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้นเพื่อว่าเมื่อมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอท่านยังจะมีเหลือล้นสำหรับการดีทุกอย่างด้วย พระเจ้าทรงเทพระพรของพระองค์ให้แก่เราเพื่อที่เราจะมีทุกอย่างเพียงพออยู่เสมอและมีมากเพียงพอที่จะให้ผู้อื่นต่อไปนี่คือวิธีการที่ยุ้งฉางทวีคูณและการเก็บเกี่ยวแห่งความชอบธรรมของเราเพิ่มพูนขึ้น ทุกย่างก้าวในความเชื่อมาพร้อมกับรางวัลอันยิ่งใหญ่และทำให้เกิดการขอบพระคุณพระเจ้า และนั่นคืออัจฉริยภาพของพระเจ้าในการให้ด้วยใจกว้างขวาง พระองค์ทรงปกป้องหัวใจของเราจากความละโมบด้วยการอวยพรเราเมื่อเราให้ผู้อื่นในสิ่งที่เรามี สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ สิ่งใดบ้างที่เรากำลังหว่านออกไปเพื่อจะเก็บเกี่ยว มีสิ่งใดบ้างที่เราเก็บสะสมไว้และมีสิ่งใดบ้างที่เราปลูกในชีวิตเพื่อรอคอยการทวีคูณ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นผู้ริเริ่มในการหว่านความรักและการให้ลงในหัวใจของเรา เราขอบคุณที่วันนี้สิ่งที่เราให้ออกไปไม่ได้หายไปอย่างสูญเปล่าแต่จะกลับคืนมาไม่ใช่แค่แก่ตัวของเราแต่จะเกิดผลและเป็นพรกับคนอื่นมากมาย ขอให้เราได้มีมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับการหว่านและการเก็บเกี่ยว ให้การตอบสนองของเราเมื่อได้รับพระพรจะไม่ใช่การเก็บสะสมเพื่อตัวเองแต่จะแจกจ่ายออกไปด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงเป็นผู้กระทำให้สิ่งที่ออกจากมือเรานั้นงอกเงยเกิดผลร้อยเท่าพันเท่า อธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน